ก่อนนะก่อนที่เขาจะไปนะเสียงเสียงเขาจะพูดอ่ะ ก็จะเป็นเสียงติดคำสั้นๆของเหมือนคนไทยปกติแต่เชื่อไหมครับเวลาคนไปเรียนไปอยู่ต่างประเทศมานานนะครับเสียงเขาจะก้องคำเหมือนจะอมฮอนกับทุกคนเลย คำจริงๆนะคนใครใครแล้วแต่ถ้าไปอยู่ต่างประเทศแล้วกลับมาเมืองไทยนะพูดเหมือนอมฮอนเกือบทุกคน ลองสังเกตดีนะคำมันจะอะไร stress accent ต่างเป็นไงบ้างมันจะชัดอยู่ในคำอยู่เสมอเลยจริงไหมนี่คือความเป็นจริงถ้าไปต่างประเทศดังนั้นเราเห็นคนต่างประเทศมาบ่อยแล้วได้ยินสำเนียงในการทักทายของเขาเราก็พอจะเดาอะไรได้บ้างว่าคนคนนี้อยู่มานานหรือเพิ่งไปอยู่ ก็ฟังจากน้ำเสียงพี่ครับต่อให้เบ้าหน้านะครับหน้าแป้นดั้งแหนบอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่ กลายเป็นว่าอะไรรู้ไหม นั่นคือ skill ที่ ต่างประเทศแล้วผู้หญิงสายอีสานที่ได้แฟนฝรั่ง โชคเห็น skill นะครับสำเนียงเปลี่ยนทุกคนเลยนะ พี่ลองสังเกตดูสิสำเนียงเขาเปลี่ยนจริงๆนะในการพูดคุยอ่ะ มันไม่ได้เป็นมันสำเนียงของคำว่าภาษาอีสานปกติแล้วนะ แต่เวลาเขากลับไปบ้านเจอพ่อแม่เขาซาวแท็กออกมา อันนั้นได้แต่เวลาเจอคนระดับกรุงเทพด้วยกันการศึกษาใกล้เคียงกันเป็นไงบ้าง
พูดชัดเจน
คำจะไม่ติดอีสานเลยเข้าใจไหมครับคำจะเป็นคำชัดดังนั้นตรงเนี้ยเราจะอะไร รู้แล้วมันเราต้องสังเกตจากหน้างานจริงไหมเวลามีประสบการณ์หน้างานจริงอะสมมติพี่ทิพย์เจอ เมียฝรั่งเพราะแถวนั้นก็เยอะเนื้อออกใช่ไหมครับเขาจะมีสำเนียงภาษาอังกฤษเขาจะชัดกว่าคนไทยปกติจริงไหมแล้วคำพูดจะกล้าพูดการแสดงออกแววตาการสู้แววตาหรือน้ำเสียงหรือความเชื่อมั่นเป็นไงบ้างคือแปลกอย่างนึงนะครับก่อนจะเป็นเมียฝรั่งปุ๊บกูไม่ค่อยมีความกล้ากูขี้อาย แต่เวลาเป็นเมียฝรั่งได้ผัวเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเท่านั้นแหละพี่เป็นไงบ้างความกล้าแสดงออกความมั่นความ firm ความโชว์อะไรต่างๆคำพูดทุกอย่างจะเป๊ะๆๆพวกนี้เราเรียกว่าซิงแวร์ที่เป็นองค์ประกอบที่เราเห็นปัจจัยหน้างานเรารู้เลยว่าต่างชาติไม่ต่างชาติด้วย แล้วสังเกตดีนะครับถ้านุ่งขาสั้นก็ชอบขาสั้นบานๆนึกออกไหมขาสั้นก็ขาสั้นบานๆขาอย่างกับโต๊ะสนุกเกอร์ นึกออกไหมครับขาก็ขาสั้นก็ขาสั้นบานๆเข้าใจไหมกระเป๋าถ้าเป็นหลุยก็ Neverfull ใส่ของเยอะๆล้วงมาเจอด้วยทุกอย่างเลยอะไรต่างๆก็จะเป็นอย่างนั้น นะเราก็จะเจอสไตล์นี้เราก็จะกลายว่าหน้างานมันจะกองออกมาด้วยไหม แล้วเวลาดาวมันขึ้นมามันทำให้เรามีความเชื่อมั่นยิ่งขึ้นนะนะประสบการณ์จากการดูดวงมากๆทำให้เรากล้าทายดวงยามได้แม่นขึ้น อ่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะนะโชคก็บอกเลยว่าเนี่ยคุณกลับไปต่างประเทศไหมแต่เหมือนว่ากลับมาเหมือนอันท้ายให้ให้เกี่ยวกับพ่อเกี่ยวกับแม่ ดังนั้นไม่ต้องดูดวงโชคต้องเดาก่อนเลยว่า น่าจะมาทำเกี่ยวกับพวกที่ดินเกี่ยวกับบ้านมากกว่าใช่ไหม มาสร้างบ้าน มาสร้างบ้านคนต่างจังหวัดเขามีที่เยอะอยู่ไหมเยอะดังนั้นก็มาปลูกบ้านสร้างบ้านให้แค่นั้นเอง ดังนั้นอันเนี้ยดวงยามอ่ะมันก็บอกในเรื่องต่างประเทศดังต่างได้ไหมแต่สุดท้ายทักษะของผู้ใช้มันจะรันอะไรไปด้วย พี่ครับฟังไว้ก่อนนะ ตัวตนของลูกค้าที่เข้ามามันจะบอกวัตถุประสงค์ซ่อนอยู่โดยอัตโนมัติ สำเนียงภาษาการวางตัวท่าทางหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะซ่อนคำเฉลยให้เราอยู่ด้วยเพียงแต่ว่าเราไม่ประสบการณ์เราไม่ค่อยมองเราต้องมองว่าต้องออกมาจากดวงเป๊ะๆดาวมีความหมายเป็นร้อยความหมายดังนั้นพี่ต้องใช้ซิงแวบตรงเนี้ยมาเป็นตัวอะไรกองความหมายดาวช่วยด้วยอยู่ๆนะครับจะไปคาดหวังทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะดวงยามใครยิ่งใช้ก็ยิ่งคม เนี่ยกรณีอย่างที่โชคให้เห็นว่าสุดท้ายก็ไม่ต้องทายอะไรมาก สุดท้ายทายก็แค่ว่า ก็อย่างที่บอกเวลามาเป็นปีจรปุ๊บที่อายุสามสิบเก้าเราก็จะเห็นเลยว่าเขามาสร้างบ้าน ทำไมมันขึ้นนี่ล่ะ เขาแฟนเขามาด้วยไหม เอามาด้วย
เป็นคนใจ
เพราะคนคนจ่ายตังค์คือใคร แฟนเขา เขาก็เอามาของเขาด้วยแต่ตอนมาดูกับเราเขาไม่ได้เอามาแค่นั้นเอง เขาเอาเจ้าของเงินมาด้วยไงเข้าใจไหม ถ้าเรามาถ้าเรามาพูดขำๆถ้าเราพูดขำๆในดวงอ่ะมันยังไม่ได้ชัดเจนแต่สังหรณ์ของเราอ่ะวัยของเขาอย่างเงี้ยแฟนจะต้องแก่ ก็ ผู้ชายแฟนคุณค่อนข้างมีอายุหน่อยไหมเขาบอกก็ห้าสิบห้า ตัวอ้วนๆใหญ่ๆอันนั้นอ่ะมันเป็นแค่การนอกรอบไม่ได้เกี่ยวกับดวงแล้วนะ แต่ก็ต้องเดาเลยนะอ๋อมันติดเสา สองย้ำเจ็ดนึกออกใช่ไหมครับมันติดเสานึกออกไหมครับจันทร์ก็แปลว่าท้วมท้วมท้วมน้ำ เจ็ดก็แปลว่าตัวใหญ่ๆแก่ๆก็ได้จริงไหม ดังนั้นไอเนี้ยมันแปลจริงๆอ่ะกลางเลยบอกสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจข้อหนึ่งเลยนะอันนี้ยากที่หายเลย
ห้าสิบห้าฝรั่งไม่แก่แบรดพิตต์อย่างนี้
พี่ครับ พี่อย่าแปดสิบแล้วกันถ้าแปดสิบแล้วพี่แก่แน่ ไปไม่เป็นเลย <laughs> โชคสิ่งหนึ่งที่โชคต้องการจะบอกว่าอะไรไหมสิ่งที่ยากที่สุดในการทายดวงคืออะไรรู้ไหม ดาวมีเป็นร้อยความหมายภพมีเป็นสิบความหมาย ถ้าพี่ไม่สร้างประสบการณ์และพิจารณาถึงเหตุและผลหน้างานในความเหมาะสม พี่จะไม่สามารถกองความหมายดาวที่มันไกลจากความเป็นจริงทิ้งได้ พี่ก็จะรู้สึกว่าการเลือกความหมายดาวที่ร้อยความหมายจะเอาความหมายไหนมาใช้อ่ะมันยาก แล้วอย่าลืมนะฝรั่งสังเกตดีนะครับอายุห้าสิบห้ายิ่งเป็นคนสวีเดน ยิ่งเป็นคนสวีเดนนะพี่รู้ไหมครับไม่เคยมีใครหุ่นดี ส่วนใหญ่สวีเดนจะตัวใหญ่ กินชีสกินเนยกินแป้งตัวใหญ่กินเบียร์เป็นไงบ้างตัวใหญ่มากๆเลยนะ มันหมายความว่าอะไรแต่ถ้าเป็น อเมริกาใต้ เอาง่ายๆอิตาลีเมื่อไหร่อะหล่อรวยหล่อจน นึกออกไหมครับสวีเดนเมื่อไหร่นะครับอ้วนรวย อเมริกานี่ส่วนใหญ่แก่ๆท้วมๆไม่ได้หุ่นดี perfect นักกล้ามไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันมันจะมีของแต่ละเราเรียกว่า skill ของแต่ละประเทศอะครับจะเป็นยังไง จริงๆนะถ้าพี่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีช่องทางในการหาผัวต่างชาติกันบ้างพี่ควรจะเข้าไปฝังตัวในเว็บต่างชาติที่เรียกว่าหาคู่ต่างชาติแล้วพี่เห็นว่าแต่ละฝรั่งแต่ละคนนะครับเป็นไงบ้าง คือไม่เหมือนในเฟซนะที่จะมาหลอกอวตารหลอกที่เอารูปหล่อๆมาเข้าใจไหมแต่ตัวจริงในในคำว่าหาคู่ต่างชาติเป็นไงบ้างแม่งตัวอย่างกะ หนาๆทั้งนั้นอ่ะ บางคนอะไรชอบกีฬาตกปลาถอดเสื้อแม่งขนเต็มหลังเลย ดังนั้นนะครับอันนี้แค่เห็นเขาว่าบางครั้งแค่ดวงยามมันก็จุดให้เห็นถึงประเด็นแต่การจะใช้ดวงยามให้ดีนะครับดวงยามเท่ากับดาวหนึ่งดวงมีหลายความหมายจริงไหม พี่ก็ต้องเอาประสบการณ์แล้วพี่เอาความเป็นจริงของชีวิตเขาและเรามากองความหมายที่ไม่ใช่ออกไปจนมันรู้สึกว่าดาวมันเข้มงวดขึ้นในความหมายมันแปลว่าใกล้เคียงที่สุดถ้าไม่อย่างนั้นพี่ก็ต้องและหรืออาจจะอย่างงุ้นอย่างนั้นพี่ก็ต้องแถแหลกลานเลยจริงไหม ดาวหนึ่งดวงนะครับมีค่าเท่ากับอะไรเหมือนแทงหวยสองตัว มันร้อยความหมายจริงไหมแล้วกูจะรู้ไงว่ามันดาวนี้กูรู้แล้วมึงเอาดาวนี้แน่ๆแต่กูจะใช้ความหมายไหนล่ะอันนี้ต่างหากที่พี่ต้องคิดว่ามันยากจริงๆนะ แสดงว่าพี่ต้องใช้ประสบการณ์หน้างานประสบการณ์ตัวเองแล้วความน่าจะเป็นแล้วก็ซิงแวบเข้ามากองความหมายดาวด้วย ดังนั้นพวกนี้มันเป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งด้วยนะอยู่ๆไม่ได้บอกว่าเห็นปุ๊บรู้ปั๊บ ถ้าโชคกวนตีน เอาง่ายๆชีวิตจริงมันเป็นไปได้นะถ้าตามศาสตร์นะ แก่ แล้วอ้วน แต่เอาใหม่ถ้าเราเอาดาวจันทร์ขึ้นล่ะเด็ก แต่ตัวใหญ่ เสาแปลว่าโครงสร้างใหญ่จริงไหมแต่เรามองดาวจันทร์ย้อนกลับได้ไหม ก็เป็นเด็กได้ไหมเป็นวัยรุ่นแต่คนตัวค่อนข้างใหญ่นะ เห็นไหมแค่เนี้ย แก่แล้วแต่อ้วน แต่ถ้ามองเป็นเด็กย้อนกลับไป เหมือนยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ตัวค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม จะเอาความหมายไหนล่ะ แต่เผอิญว่าสเปคอะ ไม่ใช่เด็กวัยรุ่น ฝรั่งที่จะมาชอบจริงไหม มันก็ต้องเป็นอะไรก่อน เพราะตัวนี้เขาบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวกรองความหมายและอายุ ต้องแก่กว่า แสดงว่าแก่กว่าก็ต้องใช้อะไรแก่อ้วน แต่ถ้าตรงนี้ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อาจจะเป็นวัยรุ่นที่เรียน univer เดียวกันจริงไหม มหาลัยเดียวกันเป็นไงบ้าง ก็จะใกล้เคียงกันจริงไหมแสดงว่าปัจจัยมันมาจากอะไรด้วยความจริงและสิ่งที่เขาเป็น แสดงว่าตรงนี้เห็นไหมครับเพราะตรงนี้ล่ะมันทำให้อ่ะอันนี้คือความหมายจริงเลยนะ แก่แล้วอ้วนอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับดาวจันทร์แปลว่าอ้วนสมบูรณ์น้ำเยอะไขมันมาก แต่ถ้าแปลย้อนกลับจันทร์ไปเสาร์ก็แปลว่าเด็ก แก่ตัวใหญ่เอ้ยเด็กอายุเยอะไม่เด็กแต่ตัวใหญ่ก็ได้โครงสร้างแน่นหรือนักกล้ามเลยก็ได้เห็นไหม เล่นกล้ามกล้ามปูก็ได้อย่างนี้ก็ได้แต่เอิญว่าอายุเขาขนาดเนี้ย วัยรุ่นก็คงจะไม่ใช่ แสดงว่าลักษณะของเขาเป็นพิมพ์นิยม วัยรุ่นฝรั่งอ่ะไม่ค่อยชอบพิมพ์นิยมอย่างคนไทยนะ แต่ฝรั่งแก่ๆจะชอบพิมพ์นิยมอย่างคนไทย ดังนั้นก็ต้องมองว่าลักษณะของเขาเป็นพิมพ์นิยมสำหรับผู้ชายแก่ตัวใหญ่อ้วนๆแสดงว่าเห็นไหมแค่ความหมายมันคืออะไรมันก็ต้องเอาอะไรมาหลายๆอย่างทั้งศาสตร์และศิลป์ และถ้าเรามองใหม่ล่ะ กรณีดวงนี้อ่ะเจ้าของเป็นผู้หญิงแต่ถ้ากรณีดวงนี้เป็นผู้ชาย
เป็นเด็ก
ถ้าดวงนี้เป็นผู้ชาย ต่อให้ตกยามเนี้ยโชคก็ทายว่ากลับจากต่างประเทศได้ยาก ฟังใหม่นะเพราะอะไรไหมครับ เอ็กเซนจริตภาพลักษณ์ของเขาไม่ได้เชิงมีกลิ่นอายของต่างประเทศมาเข้าใจไหม นอกจากว่ากระดีกระดาเป็นเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นอะไรมาแล้วค่อยว่าอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้ามาเป็นผู้ชายแท้ๆมานั่งต่อหน้าโชคก็จะไม่ทายอันนี้
มาจากต่างจังหวัด
มาจากต่างจังหวัดโชคก็ถามว่ามามาเราว่า ทำงานอะไรอยู่ เพราะตรงนี้มันบ่งบอกถึงว่า สุภะ นึกออกไหมครับ ยศตำแหน่งหน้าที่การงานได้ไหม โยกย้ายเดินทางเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องเจาะไปเรื่องตรงนี้แทนจริงไหม แสดงว่าดาวคู่นี้คู่เดียวไม่ได้เป็นแพทเทิร์นแปลว่าเอาสิ่งที่โชคสอนไปใช้ได้กับทุกคนไม่ใช่ ต้องมองถึงเหตุและผลหน้างานจำได้ไหมครับปัจจัยจริงมันจะแยกความหมาย อันนี้ต่างหากที่มันจะต้องอะไรลึกและละเอียดยิ่งขึ้น อ่ะ
อาจารย์ครับ
ครับผม
อย่างดวงของผู้หญิงคนเนี้ยเขามาจากต่างประเทศมีสามีเป็นฝรั่งมีเงินแล้วจะกลับมาสร้างบ้านอยากจะทราบว่าเขามาถามอาจารย์เรื่องอะไร
เขามาถามเรื่องอะไรรู้ไหมจะขยายร้านอาหารอีก
อืม ที่ต่างประเทศ
ที่ต่างประเทศมันก็เป็นความหมายซ้ำซ้อนไหมบริการดาวจันทร์ขึ้นมาแล้ว นึกออกไหมครับดาวจันทร์นึกออกครับ เนี่ยสองย้ำเจ็ด อาชีพบริการที่มีสาขาเยอะเจ็ดก็แปลว่าอย่าเป็นร้านเก่านะไม่ใช่ขายของเก่าแอนทิคแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าสาขามากเครือข่ายใหญ่ก็ได้เพราะเขามีเจ้าสามีเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารพวกนี้อยู่ประมาณ ห้าหก แห่งแล้ว จริงๆอ่ะเอาตรงๆเลยนะมาเอาลูกหลานที่นี่ไปช่วยแล้วถ้ามีช่องทางหาผัวให้มันได้ก็ ยัดผัวให้มันเลยเข้าใจยังเพราะเขาคิดว่าช่องทางนี้มันทำให้ลูกหลานเขาขึ้นทางด่วนรวยได้เร็วที่สุด แค่นั้นเอง skill ของต่างประเทศเป็นอย่างนี้จริงๆนะของคนไทยที่กลับมา ไม่ทำอาหารก็ร้านนวด ดังนั้นก็อยู่ในกลุ่มนี้จริงไหมแล้วสุดท้ายก็ให้เด็กให้ลูกหลานไปก่อนผู้หญิงไปแล้วมีช่องทางสังเกตไหมครับเขาไม่ค่อยเอาลูกหลานผู้ชายไป แต่เน้นแต่ลูกหลานผู้หญิงไปเพื่อให้มีผัวรวยเช่นเขา แล้วเชื่อไหมครับในกลุ่มคนไทยด้วยกันนะครับก็พยายามจะหาจับ จับเพื่อนของแฟนนี่แหละ เอามาดองกับคนไทยด้วยกันอีก ในกลุ่มสังคมเขาจะเป็นอย่างนั้นนะ ดังนั้นเราก็เลยเข้าใจกับเขาว่าเนี่ยลักษณะของเขาแล้วสังเกตไหมครับคนที่มาจากต่างประเทศที่เป็นเมียคนไทย ที่เป็นแฟนต่างชาตินะครับมานะครับส่วนใหญ่นะครับไม่เปิดร้านอาหารก็เปิดร้านนวด